สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ Healthy Fine Day ครับรายการที่นำสาระเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการการออกกำลังกายแล้วก็สุขภาพมารวมไว้ด้วยกันครับวันนี้ผมเชฟก้องครับก้องวุฒิชัยวงศ์ขจรยืนอยู่ข้างๆผมคืออาจารย์เอครับ
ค่ะแพทย์หญิงดารุณีวรรณวโรดมวิจิตรค่ะจากภาควิชายุรศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ครับผมแขกสำหรับวันนี้จะเป็นโรงเรียนนะครับแล้วก็นักเรียนแล้วก็คุณครูที่น่ารักมากอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนบ้านสายรุ้งอยู่กับคุณครูโทโมโกะคาตาโอกะนะครับเราลองไปดูวิทยากันครับว่ามีเรื่องราวที่น่าติดตามหรือน่าสนใจยังไงบ้างครับ
อืม ค่ะ
ฉันชื่อโทโมโกะ คาตาโอกะค่ะ แล้วก็ฉันอยู่ที่โรงเรียนบ้านสายรุ้งฉันสอน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ศิลปะ ดนตรี แล้วก็ออกกำลังกาย ทำไมฉันมาที่นี่ เพราะว่าเมื่อก่อนฉันสอนภาษาญี่ปุ่นที่กรุงเทพ รู้สึกว่า มีประโยชน์ไหมใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดมีประโยชน์หรือเปล่า
パッパパラパピーシャラピーおへそがキラリタッタタラリラピーシャラピーシャラパッパパラパピーシャラピーシャラ。
じゃあฉันถามว่าชอบผลไม้อะไร果物は何が好きですか？
いちごが好きです。
คือว่าอะไรคะ
หนูชอบสตรอเบอรี่
大好きです。大好きです。大好きです。
全部好きです。
全部好きです。คือว่า
ผมชอบทั้งหมด
ชอบผลไม้ทั้งหมดทำไมสอนโรงเรียนที่นี่ เพราะว่าในโลกนี้มีปัญหาเยอะ เรื่อง จงกับคนรวยเรื่องห่างไกลเยอะ หรือว่าเรื่องอาหาร และเรื่องสุขภาพทำอะไรธรรมชาติทำไมเราทำอะไรธรรมชาติ เพราะว่าไม่นึกถึงธรรมชาติ เราไม่นึกถึงคนอื่น แค่เราอยากได้อยากได้อยากได้ ถ้าเราสอนแบบนี้ เราก็จะผ่านละไม่มีละ เพราะฉะนั้นต้องมี โรงเรียนที่ดี สร้างเด็กที่ดี เพื่ออนาคตต่อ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  ถ้าเราสอนเด็กๆ อยากให้ร่างกายแข็งแรงมากก่อน ถ้าร่างกายแข็งแรง เรา ช่วยเหลือตัวเองได้ เราช่วยคนอื่นได้ เราก็ใช้สมองได้ เรียนเก่งขึ้นได้ แล้วสุดท้ายช่วยสังคมก็ได้ เพราะฉะนั้นเน้นออกกำลังกาย เด็กๆเราเป็นของกะเหรี่ยงของกะลางคนมงคนพม่าทุกคนอยู่ที่ชายแดนแล้วก็ไม่ค่อยมีเงินเรียนหนังสือไม่ค่อยมีเงินกินข้าวเพราะฉะนั้นให้เด็กๆปลูกผักเองแล้วขายโรงเรียนอันนี้อยากให้กำลังใจ อยากทำอยากขายเขาก็อยากได้เงินเหมือนกันเพราะฉะนั้นให้กำลังใจด้วยแล้วก็มีความสามัคคีช่วยกันต้องดูแลทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้น เรื่องงานทำผักทำสวนเนี่ย หลายเหตุผลที่มีประโยชน์ในว่าเราผักกับผลไม้แต่ผลไม้ราคาแพงเพราะฉะนั้น บางครั้งแต่ผักทุกวันทุกวันปลาที่หาเองเนี่ยอันนี้เมื่อไหร่ก็กินได้แล้วก็เนื้อสัตว์ก็แค่อาทิตย์ละครั้งทำไมเราเนื้อสัตว์กินน้อยๆเพราะว่าเราไม่มีตู้เย็น อันนี้ก็เหตุผลเพราะว่าไม่อยากเก็บนานถ้าเป็นไปได้เราว่าอยากเลี้ยงสัตว์เพราะว่าถ้าเราซื้อเนื้อที่ร้าน อันนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ใครเลี้ยงก็ไม่รู้ใครให้เขากินอะไรก็ไม่รู้บางทีฉีดยาหรือว่าให้กินที่ผิด แล้วก็เนื้อก็ไม่ดี สำหรับร่างกายก็ไม่ดีถ้าเราเลือกได้ก็จึงจะอยากเลี้ยงสัตว์สงสัยอยากรู้ว่า เราตอนนี้กินผักเน้นผักนมถั่วเหลืองที่คนบริจาคให้เราเราก็ให้กินถ้ามีก็ทุกวันแล้วก็เนื้อสัตว์ก็แค่อาทิตย์ละครั้งโปรตีนน่าจะไม่พอช่วยคิดเมนูว่าเมนูที่ทำให้ เด็กๆร่างกายแข็งแรงขึ้นสมองดีขึ้น ได้ไหมครับ
เรียบร้อยไปแล้ว VTR เป็นไงบ้างครับคุณหมอ
น่าสนใจค่ะ ก็สอนด้วยวิถีธรรมชาตินะ จริงๆเราเศรษฐกิจพอเพียงชัดๆเลยนี้นะคะ
ครับ
ประเด็นปัญหาที่คุณครูโทโมโกะสงสัยในเรื่องของโปรตีนนะคะ จริงๆเราต้องบอกว่าร่างกายเราได้รับโปรตีน2ทางทั้งส่วนที่เป็นจากพืชแล้วก็จากสัตว์ อาจารย์อาจจะยังไม่คิดว่าสิ่งที่ได้เนี่ยพอ
ครับ
จริงๆแล้วในส่วนของการรับประทานไม่ว่าจะเป็นข้าวไข่หรือปลานะคะ ที่ให้เด็กๆทานอยู่เนี่ยจริงๆมันก็มีโปรตีนพอสมควรนะคะ แต่ว่าส่วนที่ขาดเนี่ยในสิ่งที่อาจารย์เขาพูดก็คือคงเป็นเรื่องของโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะเพราะว่าไม่มีตู้เย็นเก็บไม่ได้
ครับ ไม่มีตู้เย็นก็เนื้อสัตว์ทานน้อยหน่อย
ก็ซื้อมาอาทิตย์ละครั้งนะคะ
ครับ
ทีนี้ถามว่าจำเป็นที่จะต้องเพิ่มไหม อาจจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรารับประทานในพวกของไข่เต้าหู้นะคะ ปลาหรือแม้กระทั่งข้าวเพิ่มขึ้น เราก็อาจจะได้รับโปรตีนพอ
ครับอืม
นะ อันที่2ก็คือส่วนที่อาจจะไม่เพียงพอเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนที่ได้รับมาจากเนื้อสัตว์ยกตัวอย่างเช่นวิตามิน
ครับ
B12 ถ้าเกิดไม่ได้รับเนื้อสัตว์เลย
ครับ ครับ
นะคะ อันที่2จะเป็นพวกธาตุเหล็กนะคะ อันที่3 จะเป็นกลุ่มแคลเซียมนะคะที่อาจจะขาดไป
อืม
นะคะดังนั้นเนี่ยเมนูวันนี้เนี่ยก็น่าจะเสริมในส่วนที่จะเป็นเรื่องของธาตุเหล็กนะคะแล้วก็มีโปรตีนด้วยนะคะอาจจะมีแคลเซียมเพิ่มด้วยนิดนึงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยในแง่ของธาตุเหล็กเนี่ยถ้ารับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กก็โดยเฉพาะนะคะเป็นธาตุเหล็กที่มาจากสัตว์นะคะเช่นเคร
เครื่องใน
ื่ องในเนาะ
ครับ
เนื้อสัตว์เป็นเนื้อแดงนะคะหรือว่าจะเป็นตัวเลือดเองก็ตามเนี่ยจริงๆในเด็กๆเนี่ยอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเนี่ยก็น่าจะเพียงพอละ
เมนูแรกเลยครับเป็น เรบานิรานะครับก็คือ
อืม
จริงๆแล้วคำว่าเรบะนะครับมันเป็นคำว่า liver นะครับ liver ที่แปลว่าตับนะครับก็
อือฮึ อืมค่ะ
เพี้ยนเสียงมาตามสไตล์คนญี่ปุ่น วันนี้ที่เตรียมมาหลักๆเลยก็จะเป็นตับหมูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เอามาใช้ด้วยกันก็คือ นม
นม
ครับนมเนี่ยจะช่วย2อย่าง1ก็คือช่วยทำให้ตับไม่คาว นะครับสำหรับคนที่ทานตับไม่ได้เพราะกลัวกลิ่นนะครับ2ก็คือทำให้นุ่มขึ้นนะครับ
อืมค่ะ อืม
ของผมง่ายมากเลยก็คือเอาตับแช่นมทิ้งไว้อย่างน้อย5นาทีนะครับหมักด้วยกันนะครับให้เขาอยู่ด้วยกันแป๊บเดียวนะครับก่อนเอาไปทอดวันนี้เราจะใช้วิธีการทอดก่อนนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ขจัดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็สุกอย่างทั่วถึงเราแช่นมทิ้งไว้ก่อนครับแล้วก็ตั้งกระทะที่เราเตรียมมาวันนี้เพิ่มเติมครับคุณหมอก็จะมีกุ้ยช่ายนะครับใบกุ้ยช่ายทั้งขาวทั้งเขียวนะครับเมล็ดฟักทองถั่วงอกนะครับแล้วก็ที่เหลือมีงานะครับแล้วก็เป็นเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคอันนี้น่าจะได้เสริม
ส่วนของตัวกุ้ยช่ายก็น่าจะเสริมธาตุเหล็กได้นะคะ
ได้นะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะเตรียมเขาเรียกว่าเครื่องเล็กน้อยนะครับอย่างพริกสามสีอย่างพริกสามสีนี่ถ้าไม่มี
อ่าฮะ
เราก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ตามที่หาได้
อืม
โอเคต่อมานะครับต้องเอาน้ำออกก่อน
แช่นานจะมีปัญหาไหมคะ
ครับ ไม่มีครับบางครั้งใช่บางครั้งผมแช่เป็นชั่วโมงนะครับวันนี้เราก็เอาง่ายๆ
ทิ้งไว้ได้เลย ซับจนแห้งเลยเนาะ
ครับผมเราเช็คน้ำมันแบบง่ายๆนะครับก็คือใช้ตะเกียบไม้นะครับอย่างวันนี้เรามีตะเกียบไม้ตะเกียบไม้ไหนก็ได้นะครับแล้วก็เอาตะเกียบไม้เนี่ยจุ่มลงไป นะครับเราสังเกตฟองอากาศที่ออกมาจากตะเกียบ
อืมค่ะ
นะครับฟองอากาศออกมาทันทีออกมาเยอะออกมาเร็วนะครับก็แสดงว่าน้ำมันร้อนใช่ครับถ้าออกมาช้าออกมาน้อยมันก็คือเราเช็คตามอุณหภูมิว่าของที่ใส่ลงไปมันเดือดมากเดือดน้อยแค่ไหนครับตอนนี้ก็น้ำมันนะครับร้อนแล้วนะครับตับที่เราแช่ไว้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปอันนี้จะกระเด็นนิดนึงนะครับ
น้ำมันร้อนละ ค่ะเดี๋ยวหลบค่ะ แค่สุกแล้วตักขึ้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าตับตัวนี้เราหั่นมาบางอยู่แล้วนะครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าแบบต้องการลดระยะเวลาเอามาผัดเลยได้ไหมคะจะได้ไม่ต้องทอด
ผัดเลย ได้ครับแต่ว่าจะติดตรงนี้ครับบางทีถ้าเราผัดตับเลยเนี่ยผัดพร้อมผักการที่เราจะควบคุมให้ตับสุกเมื่อไหร่กับผักเนี่ยมันจะยาก ครับบางทีผักยังไม่สุกตับแข็งไปแล้วนะครับหรือว่าบางทีตับยังดิบอยู่ผักสุกก่อนก็น้ำมันเล็กน้อยนะครับ
อืม
นิดเดียวเดี๋ยวเราจะผัดพริกก่อนเนื่องจากว่าพริกนี่น่าจะเป็นอะไรที่สุกยากที่สุดนะครับน่าจะไม่หมดนะครับใส่เท่าที่
ค่ะ
เราจะใช้ อันนี้เครื่องปรุงรสที่ผมใช้อันเดียวเลยก็คือโชยุอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ กุ้ยช่ายขาวนะครับ กุ้ยช่ายเขียวนะครับ น้ำสต๊อกเล็กน้อย แล้วก็ตับนะครับ
ก็จริงๆวันนี้นะคะสำหรับอาหารที่ใช้เนี่ยก็เลือกวัตถุดิบที่มีทั้งครบทั้ง5หมู่เลยนะคะแม้กระทั่งผักเนี่ยยังเลือกแบบหลายสีซึ่งอันนี้เหมาะนะคะจะทำให้ได้พวกวิตามิน
ครับ
A นะคะหลากหลายเนาะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นโปรตีนนะคะน้ำมันใช่ไหมคะแล้วก็พวกผักผลไม้นะคะครบถ้วน
ครับ ถ้าอยากให้ข้นก็ใส่แป้งมันละลายน้ำตอนหลังนะครับ ใส่เม็ดคุณเนาใช่ครับ
มันก็จะเหนียวเหนียวขึ้นนะคะโอเค
เรียบร้อยตรงนี้เราใส่ถั่วงอกนะครับ
อันนี้คือนอกจากจะเสริมโปรตีนแล้วเนี่ยก็คือเสริมเน้นที่เป็นธาตุเหล็กมากกว่าค่ะนี่นะคะในกรณีของเมนูที่เป็นตับอันนี้นะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมโรยงาแคลเซียมครับ
อันนี้ก็จะได้พวกแคลเซียมด้วยนะคะสำหรับงาเนาะ
แล้วก็ยังมี เมล็ดฟักทองนะครับ
เมล็ดฟักทองก็อาจจะช่วยเพิ่มในส่วนที่เป็นพวกแมกนีเซียมนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็น เรบานิราครับสำหรับโรงเรียนบ้านสายรุ้งอาจจะไม่เหมือนกับที่เคยเห็นตามร้านทั่วไปนะครับผัดตับสูตรเสริมเหล็กสำหรับน้องๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียบร้อยไปแล้วครับเมนูแรก
ค่ะสำหรับเมนูอันนี้นะคะน่าจะตอบโจทย์ของคุณครูโทโมโกะนะคะเพราะว่ามันมีทั้งธาตุเหล็กแล้วก็มีโปรตีนด้วยนะคะในกรณีของตับนะคะจริงๆแล้วก็มีโปรตีนด้วยนะคะสมมุติว่าถ้าเราอยากจะดูว่าโปรตีนเราต้องการเท่าไหร่หรือที่เรากินเนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่เอาง่ายๆก็คือว่าถ้าเราตักเอาช้อนโต๊ะเนี่ยนะคะแล้วก็ตักเนื้อประมาณสัก2ช้อน
ครับ
เนาะ
เอาเนื้ออย่างเดียว2 ช้อน
เอาเนื้ออย่างเดียว2 ช้อนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ประมาณ 7 กรัมโปรตีน
อืม อ๋อคำนวณง่ายๆอย่างนี้เลยอ๋อครับ
ได้ 7 อย่างนี้เลยง่ายๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าสมมุติเราใช้ไข่
ครับ
แล้วเป็นไข่ทั้งฟอง
ครับ
ฟองหนึ่งก็คือประมาณ 7 กรัม
โอเคแล้วน้องต้องการประมาณ
2 ช้อนคือ 7 กรัม น้องต้องการอยู่ที่โดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 0.6 ถึง 0.8 กรัมต่อน้ำหนักตัวกิโลหนึ่งยกตัวอย่างเช่น
อ่าโอเค
น้ำหนัก 50 กิโลก็ใช้ประมาณ
ครับ
30 ถึง 40
30-40 กรัม
ใช่ทีนี้มันไม่ใช่หมายความว่าในอาหารที่เรากินจะมีเฉพาะตรงนี้ไงคะข้าวที่เรากินก็มีโปรตีนอยู่แล้วใช่
ครับ ครับ มันก็มีโปรตีนคือพูดง่ายๆคือส่วนประกอบองค์ประกอบเล็กๆที่แทรกอยู่ในเนี้ยมันมีโปรตีนอยู่แล้วด้วยครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนอาจารย์ชิมดูครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
มันก็มีโปรตีนอยู่ใช่ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมกัน
ครับผม คือตรงนี้น่าจะ ตอบโจทย์นะครับแล้วก็เอาไปเป็นไอเดียให้คุณครูโทโมโกะได้นะครับอาจจะปรับเปลี่ยนนะครับในลักษณะของ
ค่ะ ผักที่ใช้
ผักที่ใช้นะครับเท่าที่หาได้ส่วนเรื่องของตับน่าจะเป็นเมนหลักนะครับเพื่อช่วยเสริมเหล็กตามที่อาจารย์บอก
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะนำเสนออีกหนึ่งเมนูเป็นเมนูที่คนญี่ปุ่นส่วนมากรู้จักอยู่แล้วแล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆชื่อเมนูว่าอาเกดาชิโตฟุครับผมส่วนอาหารหน้าตาจะเป็นยังไงรสชาติจะอร่อยขนาดไหนติดตามชมช่วงหน้าครับ กลับมากับเมนูที่2ครับอาจารย์อันนี้จะเป็นเมนูเรียกว่าอาเกดาชิโตฟุครับ
ค่ะ ชื่อก็บอกเนาะเป็นญี่ปุ่นรู้จักตัวเดียวค่ะ
ญี่ปุ่นครับ <laughs> ก็โตฟุก็คือเต้าหู้ครับอาเกะก็คือทอดนะครับส่วนดาชิ
โทฟุคือเต้าหู้ ใช่ค่ะ อ๋อเต้าหู้ทอดนั่นเอง
ก็คือน้ำดาชิ
อืม
นะครับ
น้ำสต๊อกจากปลา
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นตัวนี้แปลง่ายๆเลยให้เข้าใจกันได้ง่ายๆก็คือเป็นเต้าหู้ทอดที่ราดด้วยน้ำสต๊อกปลา
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแบบข้น เริ่มต้นนะครับเราจะเริ่มต้นกันที่น้ำดาชิก่อนการต้มน้ำดาชินะครับมันจะมีหลายวิธีเราตั้งไฟอ่อนนะครับเอาน้ำเปล่าตั้งไฟอ่อนใส่คอมบุลงไปครับแล้วก็
คอมบุหน้าตาอย่างนั้น
คอมบุนี่สาหร่ายคอมบุนะครับเล็กหรือใหญ่ก็ได้นะครับใส่คอมบุลงไปแล้วก็
อันนี้เป็นคอมบุแห้งนะคะ
ใช่ครับทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับ
เชฟใส่เยอะแค่ไหนอะคะ
หม้อนี้ผมใส่2อันนะครับจริงๆอันเดียวก็อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ใส่ลงไปปุ๊บแล้วก็จะตั้งไฟต่อก็ได้แต่ห้ามเดือดนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับหรือบางคนปิดไฟไปเลยปล่อยให้คอมบุทำหน้าที่ของเขานะครับในคอมบุก็จะมีกลูตาเมตนะครับก็คือ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
คล้ายๆกับผงชูรสนะครับเป็นอูมามิใช่ครับอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับทิ้งไว้ประมาณ10นาทีเสร็จแล้วตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วเราก็จะใส่
อูมามิค่ะ
ปลาแห้งลงไป
ค่ะ
ระหว่างที่รอนะครับวันนี้เราจะมีอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการทำเต้าหู้ตัวเต้าหู้นะครับเราก็หั่นให้เป็นชิ้นที่เล็กพอประมาณเพื่อที่ว่าเวลาทอดจะได้
ทานได้สะดวก
ใช่ครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่า coating แป้งตรงเนี้ยมันจะช่วยดูดตัวซอสไว้นะครับ ทีนี้กับการทอดเต้าหู้แบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าคุณครูจะทอดให้กับน้องๆทานนะครับที่โรงเรียนแนะนำว่าทำทีเดียวเราทำเยอะๆนะครับเราจะทอดโดยที่ใส่ตะแกรงไว้นะครับซึ่งถ้าเราไม่ใส่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเขาจมลงข้างล่างมันจะเอาขึ้นไม่ได้นะครับ
ค่ะก็ระหว่างที่รออันนี้นะคะเราก็มาคุยกันว่าเต้าหู้มันดียังไงจริงๆแล้วมันเป็นของที่คนญี่ปุ่นจริงๆคุ้นเคยหรือแม้กระทั่งคนในเอเชียนะคะ
ครับผม
ในกรณีของเต้าหู้เองเนี่ยก็จะมีโปรตีนนะคะซึ่งโปรตีนหรือว่ากรดอะมิโนที่มีอยู่ในเต้าหู้เนี่ยเทียบเคียงกับกลุ่มของเนื้อสัตว์
ครับ อ่าครับ
อาจจะไม่เท่ากันทีเดียวนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นกรดอะมิโนครบถ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานเต้าหู้เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน
ครับ อ่าครับผม
นะคะอันที่2เนี่ยมันก็จะเป็นโปรตีนที่มาจากพืชเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกรดอะมิโนบางชนิดก็จะมากกว่าบางชนิดก็จะน้อยกว่าถ้าเทียบจากในสัตว์นะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เหมาะสำหรับเป็นแหล่งโปรตีนในคนที่ทานมังสวิรัติ
ครับผม
แล้วในกรณีของโรงเรียนสายรุ้ง ในกรณีที่บอกว่าเอ๊ะเราแบบไปหาซื้อเนื้อสดไม่ได้นะคะได้แค่อาทิตย์ละครั้งเต้าหู้ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดี
ครับ ครับ ครับ
นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีคุณสมบัติในการที่จะเป็นแหล่งโปรตีนแล้วก็สามารถจะช่วยลดเรื่องของคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้เริ่มทอดแล้ว
วันนี้เนื่องจากเราทำสเกลเล็กมากเดี๋ยวผมจะใช้ช้อนตวงเอาแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวรบกวนคุณหมอทำ2สูตรเท่ากับว่าเป็น 8 2 2 ครับ
8ต่อ 2 ต่อ 2 โอเคก็คือเอาน้ำดาชิ8
ครับผม8แล้วก็โชยุนะครับ
2
2ครับ โอเคครับอาจารย์เดี๋ยวพอเริ่มเดือดก็
ชิม
รบกวนครับอาจารย์ชิมแล้วก็เติมแป้งนี่ขอเติมแค่เริ่มต้นก็คือทีละช้อนทีละช้อนแล้วค่อยๆคนเอาแค่พอเหนียวครับ
ค่ะ
คล้ายๆน้ำราดหน้านะครับ
รสชาติจริงๆมันควรจะเป็นยังไงอะมันออกหวานๆนิดนึงแล้ว
จะออกหวานๆครับใช่ครับ
มันต้องหวานมากไหมคะ
ไม่มากครับ
เชฟลองชิมดูไหมอะว่ามันหวานหรือยังคือมันเริ่มมีรสปลาแรมปลาแรมแล้วแต่ไม่แน่ใจว่านี่ค่ะอ๋อ
ได้ครับ
โอเค หรือว่าเติมน้ำตาลอีกนิดนึง
ถูกแล้วครับเนี่ยแหละครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวพอเราไดลูทด้วยน้ำแป้งมันก็จะพอดี
อ๋อโอเค
โอเคครับคุณหมอใส่แป้งมันได้เลยครับ เราไปทีละช้อน เริ่มข้นแล้วนะครับอันนี้ช้อนสุดท้ายแล้วครับหมอ โอเคครับอยู่ละ
เหมือนพวกกระเพาะปลาน้ำแดง
<laughs> คล้ายๆกันครับ โอเคตัวนี้เป็นซอสอาเกดาชินะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเต้าหู้นะครับที่เราทอดไว้นะครับเราก็เดี๋ยวที่เหลือก็คือแค่ราดน้ำนะครับ มีงาคั่วนะครับงาบดอันนี้เป็นงาบดมาเรียบร้อยนะครับโรยด้านบนนิดหน่อย แล้วก็แต้มขิงนิดนึงนะครับอาจารย์ ด้วยปลาแห้ง ได้แล้ว นี่เป็นอาเกดาชิโตฟุครับเป็นอาหารที่ อาจารย์โทโมโกะคุ้นเคยแน่นอนเป็น guideline ให้อาจารย์ปรับเปลี่ยนได้ตามสิ่งของที่หาได้นะครับอีกอย่างนึงที่ผมจะบอกเกี่ยวกับเรื่องดาชิก็คือว่าทั้งปลาแห้งหาได้ยากทั้งคอมบุหาได้ยากอย่างหนึ่งที่ใช้แทนได้เลยก็คือน้ำสต๊อกผักที่
อืมค่ะ
น้องๆปลูกกันเองนะครับเอามาทำเป็นน้ำสต๊อกขึ้นน้ำสต๊อกจากตัวนั้นนะครับแล้วก็ทำเป็นน้ำอาเกดาชิได้เลย อันนี้เมนูที่2ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเราอยากจะฝากข้อมูลนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนบ้านสายรุ้งนะครับทางโรงเรียนนะครับต้องการแล้วก็ยินดีที่ได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของข้าวสาร
ค่ะ อือฮึข้าวสารอาหารแห้งนะคะ
นะครับ ใช่ครับอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถเก็บได้นะครับแล้วก็แว่วๆมาว่าคุณครูโทโมโกะอยากจะทำฟาร์มไก่นะครับเพื่อให้น้องๆได้ทดลองที่จะเรียนรู้ในการเลี้ยงปศุสัตว์นะครับก็ถ้าใครมีกำลังแล้วก็จิตศรัทธาที่จะช่วยเหลือนะครับก็มีรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมโอเคครับอาจารย์
เรามาชิมอันนี้กัน
อันนี้ชิมดูนะครับเดี๋ยวผมช่วยเห็นไหมครับมันจะมี
ได้เลยค่ะ อืมเหนียวเหนียวนิดนึงค่ะ
เป็นเหนียวๆอยู่ข้างนอกใช่ครับเชิญอาจารย์เลย
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนฟิล์มเกาะอยู่ข้างนอกนะคะดูน่ากินนะคะ
ครับ
อร่อยดีค่ะ
ครับอันนี้เป็นหนึ่งใน sample นะครับตัวอย่างของอาหารที่อาจารย์โทโมโกะสามารถเอาไปทำให้น้องๆทานได้
เด็กๆน่าจะชอบ
นะครับ เดี๋ยวในช่วงต่อไปครับเราไปพบกับอาจารย์ต้นแล้วก็พี่บ๊วยดูว่ามีการออกกำลังกายที่น่าสนใจในรูปแบบไหนบ้างที่จะมานำเสนอเราในวันนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ
ผมกับอาจารย์เอยังไงต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ผมขอท้าทายพี่ให้พี่ออกแบบฮิตสำหรับคนที่ไม่แข็งแรง
ครับ
หรือว่าคนอ้วน เก่งใช่ไหม
นะครับใช่แล้ว
หรือว่าธรรมชาติของพี่ต้น
อ๋อ